สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวระยองนิวส์กับดิฉันรสกลใจทองนะคะ วันนี้มีข่าวต่างๆที่น่าสนใจค่ะ ทั้งในส่วนของจังหวัดระยองและภูมิภาคตะวันออกค่ะ เราไปเริ่มต้นในช่วงของวันปิยมหาราชที่ผ่านมานะคะ ในหลายๆจังหวัดก็ได้มีการจัดพิธีวางพวงมาลา ราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันปิยมหาราชค่ะ ไปเริ่มต้นที่จังหวัดตราดนะคะก็ได้มีการจัดพิธีวางพวงมาลาราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันปิยมหาราชค่ะทางด้านนางสาวเบญจวรรณอ่านเปลืองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดได้เป็นประธานในพิธีถวายบังคมและวางพวงมาลาถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าเนื่องในวันปิยมหาราชโดยการจัดพิธีครั้งนี้ได้มีข้าราชการพ่อค้าประชาชนเหล่ากาชาดนักเรียนนักศึกษาพร้อมใจกันเข้าร่วมวางพวงมาลาในครั้งนี้เป็นจำนวนมาก ขณะที่บริเวณพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าที่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดจันทบุรีค่ะทางด้านนายเกรียงเดชเข็มทองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีก็ได้มีการนำหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการทหารตำรวจหน่วยงานรัฐวิสาหกิจกลุ่มพลังมวลชนนักเรียนนักศึกษาและประชาชนจำนวนมากร่วมพิธีวางพวงมาลาเนื่องในวันคล้ายวันเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณขณะเดียวกันนะคะก็ได้มีการมอบทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนนักศึกษาในจังหวัดจันทบุรีจำนวน ยี่สิบสี่ ทุน โดยแบ่งเป็นทุนระดับอุดมศึกษา หก ทุน ทุนละ สามพัน บาท ระดับมัธยมศึกษา สิบเอ็ด ทุน ทุนละ สองพันห้าร้อย บาท และระดับประถมศึกษา เจ็ด ทุน ทุนละ สองพัน บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทค่ะ ไปที่ข่าวทางด้านภูมิภาคตะวันออกกันบ้างนะคะในพื้นที่ของอรัญญประเทศค่ะที่สภ.คลองลึกนะคะก็ได้มีการรวบแก๊งเขมรฉกมือถือสาวลาวได้ตัวคาด่านพรมแดนนะคะพร้อมของกลางขณะที่ทางด้านเจ้าตัวก็รับสารภาพว่าทำมาแล้วหลายครั้งนะคะแล้วก็มีเพื่อนร่วมแก๊งห้าคนในตลาดโรงเกลือค่ะ ทางด้านสภ.คลองลึกนะคะก็ได้รับแจ้งจากนางสาวพรเพชรจันแสงสดอายุ ยี่สิบแปด ปี สัญชาติเป็นชาวลาวนะคะว่าถูกแก๊งชาวเขมรขโมยโทรศัพท์มือถือที่บริเวณด่านพรมแดนคลองลึกอรัญญประเทศจึงได้มีการประสานงานนะคะไปยังเจ้าหน้าที่แล้วก็ออกติดตามจับกุมแก๊งเขมรดังกล่าวอย่างเร่งด่วน ต่อมาทางด้านเจ้าหน้าที่ก็พบชายชาวเขมรทราบชื่อภายหลังคือนายเจินแกอายุ ยี่สิบเก้า ปี นุ่งกางเกงสแล็กขายาวสีดำ สวมเสื้อยืดแขนสั้นสีดำ และสวมทับด้วยเสื้อวอร์มแขนยาวสีฟ้า พร้อมพวกอีก สี่ คน เดินบริเวณช่องทางก่อนถึงอาคารตม.ขาออกนอกประเทศ ซึ่งมีลักษณะตรงตามที่ทางด้านนางสาวพรเพชรแจ้งมา เจ้าหน้าที่จึงขอตรวจค้นจนนายเจินแกนะคะ แต่ว่าทางด้านนายเจินแกนั้นได้พยายามวิ่งหนี เจ้าหน้าที่ก็สามารถจับกลุ่มตัวมาได้ในที่สุดค่ะ ขณะที่ทางด้านพรรคพวกนะคะก็ได้มีการอาศัยความชุลมุนวิ่งปะปนกับนักท่องเที่ยวจำนวนมากหลบหนีข้ามไปยังฝั่งปอยเปตประเทศกัมพูชาได้ด้วยความรวดเร็วจากนั้นทางด้านเจ้าหน้าที่ได้ตรวจค้นทางด้านตัวนายเจินแกและพบโทรศัพท์มือถือยี่ห้อซัมซุงจำนวนหนึ่งเครื่องอยู่ในกระเป๋ากางเกงด้านขวาที่ใส่อยู่นะคะจึงได้มีการควบคุมตัวและให้นางสาวพรเพชรดูตัวว่าเป็นคนที่ขโมยโทรศัพท์มือถือหรือไม่ซึ่งทางด้านนางสาวพรเพชรนะคะก็สามารถชี้ตัวและยืนยันว่าเป็นคนที่ลงมือล้วงเอาโทรศัพท์จากกระเป๋าสะพายของตนแน่นอนเจ้าหน้าที่จึงได้มีการนำตัวมาสอบสวน ซึ่งจากการสอบสวนเบื้องต้นนะคะก็ให้การรับสารภาพว่าตนพร้อมกับพวกอีกสี่คนค่ะเดินทางเข้ามายังฝั่งประเทศไทยเพื่อขโมยทรัพย์สินของนักท่องเที่ยวโดยจะเลือกเอาเฉพาะนักท่องเที่ยวที่เป็นหญิงสาวชาวลาวและแต่งตัวดีสะพายกระเป๋าหลายใบที่เดินทางมาสแตมป์พาสปอร์ตคนเดียวหรือว่าสองคนโดยพวกตนจะทำทีว่าเป็นไกด์สามารถพาไปสแตมป์พาสปอร์ตที่ฝั่งกัมพูชาได้โดยไม่ต้องเสียเวลาเข้าแถวรอแต่อย่างใดพอเหยื่อหลงเชื่อนะคะก็จะหาจังหวะเอามือล้วงลงไปในกระเป๋าค่ะแล้วก็เอาทรัพย์สินที่มีค่าของเหยื่อซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นโทรศัพท์ยี่ห้อดังๆจากนั้นจะวิ่งหลบหนีข้ามไปยังฝั่งประเทศกัมพูชาและนำเอาโทรศัพท์ที่ขโมยมาได้ขายให้กับร้านรับจำนำในราคาเครื่องละ สองพัน ถึง สามพัน บาทซึ่งทำมาแล้วหลายครั้งหลังจากสอบสวนเสร็จแล้วนะคะเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการนำตัวส่งให้กับพนักงานสอบสวนในการดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ ก็ถือว่าเป็นข่าวเตือนภัยนะคะให้ระมัดระวังทรัพย์สินมีค่าของตนเองด้วยค่ะยังคงอยู่ที่พื้นที่อรัญญประเทศนะคะได้เกิดเหตุรถยนต์บัส วี ไอ พี รับส่งนักพนันบ่อนคาสิโนปอยเปตประเทศเขมรชนกับรถยนต์กระบะและจักรยานยนต์บนถนนสุวรรณสอนก่อนเข้าเมืองอรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วนะคะซึ่งมีผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งหมดหกรายค่ะ ทางด้านร้อยเวรสภ.อรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วนะคะก็ได้รับแจ้งเหตุว่ามีรถยนต์ชนกันสามคันบนถนนสุวรรณสอนบริเวณสามแยกปะปาก่อนเข้าเมืองอรัญญประเทศประมาณห้ากิโลเมตรมีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวนมากหลังได้รับแจ้งนะคะจึงได้มีการเดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุค่ะ ภายในที่เกิดเหตุนะคะก็พบกับรถยนต์บัส วี ไอ พี ของบริษัททัวร์นำเพชรบ่อนปอยเปตรีสอร์ทหมายเลขทะเบียน สามสอง สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง กรุงเทพมหานครสีเขียวพร้อมรถยนต์กระบะยี่ห้อมิตซูบิชิรุ่นสตาร์ด้าสีบอลทองหมายเลขทะเบียนปปพพาน ห้าศูนย์สามแปด กรุงเทพมหานคร และรถจักรยานยนต์ยี่ห้อ ฮอนด้า รุ่นเวฟร้อยสีน้ำเงินเทา หมายเลขทะเบียน สามแปดแปด สระแก้ว อยู่ในสภาพพังยับ และมีผู้ได้รับบาดเจ็บนอนร้องครวญคราง ด้วยความเจ็บปวดใกล้ๆกับรถยนต์ทั้งสามคัน ทางด้านเจ้าหน้าที่กู้ภัยกับทางด้านอปพรอรัญญประเทศนะคะ จึงได้มีการช่วยกันนำตัวส่งโรงพยาบาลอรัญญประเทศอย่างเร่งด่วน เบื้องต้นมีผู้ได้รับบาดเจ็บครั้งนี้จำนวน หก คนค่ะ จากการสอบถามทางด้านนายอารันสายธนูอายุ ห้าสิบสอง ปีนะคะ ซึ่งเป็นคนขับรถยนต์ วี ไอ พี ของบริษัททัวร์นำเพชรบ่อนปอยเปตรีสอร์ท ทราบว่ารถยนต์ วี ไอ พี คันดังกล่าว รับนักเล่นพนันมาจากกรุงเทพมหานครเต็มคันรถ เพื่อนำไปส่งที่ตลาดโรงเกลือขณะรถวิ่งมาจากสามแยกปะปาก่อนเข้าเมืองอรัญญประเทศซึ่งเป็นสายหลัก และเป็นสามแยกบายพาสเลี่ยงตัวเมืองอรัญญประเทศ มีรถยนต์กระบะและรถจักรยานยนต์ วิ่งออกมาจากถนนบายพาสด้วยความเร็ว และชนประสานงานกันอย่างแรงทำให้รถยนต์กระบะและรถจักรยานยนต์ กระเด็นขึ้นไปอยู่บนเกาะกลางถนน และทำให้คนขับรถยนต์กระบะ พร้อมคนนั่งที่นั่งคู่มากับคนขับนะคะได้รับบาดเจ็บสาหัส และนักพนันได้รับบาดเจ็บอีกสามคนค่ะซึ่งอุบัติเหตุในครั้งนี้นะคะก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งหมดจำนวน หก คนด้วยกันค่ะ กลับมาติดตามข่าวในพื้นที่จังหวัดระยองกันบ้างนะคะ ได้เกิดเหตุน่าสลดใจค่ะ เมื่อทางด้านตำรวจสภ.บ้านฉางจังหวัดระยองนะคะ ได้คุมตัวรปภ.หมู่บ้านนะคะ ล่อลวงเด็กชายวัย สิบสอง ขวบค่ะ โดยชวนดื่มเหล้าและยาเสพติดนะคะ ไปบังคับขืนใจแล้วก็ทำแผนประกอบคำรับสารภาพและมีการแจ้งข้อหาหนักค่ะ ทางด้านพนักงานสอบสวนสภ.บ้านฉางจังหวัดระยองพร้อมกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บ้านฉางได้ควบคุมตัวนายอนันต์หรือโรจน์แสนสุขอายุ สามสิบ ปี เป็นชาวอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองนะคะ ผู้ต้องหาข่มขืนกระทำชำเราเด็กชายเอนามสมมุติอายุ สิบสอง ปี นักเรียนชั้นป หก โรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอบ้านฉาง ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่บริเวณบ้านพักเลขที่ เก้าสิบสี่ทับหนึ่งสอง หมู่ห้า ตำบลบ้านฉางโดยผู้ต้องหาให้การว่าได้ล่อลวงเด็กชายเอมาเที่ยวในบ้านพัก และหลอกให้ดื่มเบียร์และเสพยาบ้า จากนั้นได้ลงมือข่มขืนเด็กทางประตูหลัง ทางนี้ญาติผู้เสียหายนะคะ ก็ได้มีการนำตัวเด็กชายเอนามสมมุติเข้าแจ้งความกับตำรวจ ว่าถูกนายอนันต์หรือโรจน์แสนสุขอายุ สามสิบ ปี ประกอบอาชีพทำงานเป็นเจ้าหน้าที่รปภ.ของหมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่ง ในเขตพื้นที่ตำบลบ้านฉาง หลอกออกจากบ้านพัก โดยอ้างว่าจะพาไปสมัครงานหารายได้พิเศษจากนั้นทางด้านนายอนันต์นะคะก็ดำเนินการหลอกล่อเด็กทุกอย่าง โดยพาขับขี่รถจักรยานยนต์เที่ยวเล่น เมื่อสบโอกาสจึงหลอกเด็กชายเอไปที่บ้านพัก พร้อมกับชวนดื่มเบียร์และเสพยาบ้า จากนั้นได้บังคับข่มขืนกระทำชำเราเด็กชายเอทางประตูหลัง และพามาปล่อยทิ้งไว้ที่บริเวณร้านสะดวกซื้อ ภายในซอยศูนย์การค้าอำเภอบ้านฉาง โดยเหตุเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา จนผู้ปกครองของเด็กมารับตัวและเค้นสอบถามนะคะก็รับว่าถูกผู้ต้องหาหลอกพาไปข่มขืนค่ะจึงได้พาไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลบ้านฉางพร้อมกับนำใบรับรองแพทย์เข้าร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนสภ.บ้านฉางให้ช่วยเหลือและตำรวจชุดสืบสวนนะคะก็สามารถควบคุมตัวผู้ต้องหาไว้ได้บริเวณบ้านพักดังกล่าว และจากการสอบสวนนายอนันต์นะคะก็ให้การรับสารภาพว่าเคยติดคุกข้อหามียาเสพติดไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายและพ้นโทษออกมาเมื่อเดือนธันวาคมปี ห้าห้า หันมายึดอาชีพเป็นรปภ.และรับว่าตนเองนั้นเคยก่อเหตุตุ้ยเด็กชายมาแล้วในท้องที่สภ.มาบตาพุธแต่ครั้งนั้นผู้เสียหายไม่กล้าแจ้งความจนครั้งล่าสุดนะคะจึงได้มีการล่อลวงเด็กชาย เอ ซึ่งเป็นผู้เสียหายรายที่สองโดยพาขับขี่รถจักรยานยนต์ไปเที่ยวและหลอกว่าจะพาไปสมัครงานหารายได้พิเศษจากนั้นจึงพามานอนเล่นที่บ้านพักและชวนดื่มเบียร์เสพยาบ้าจนเด็กชาย เอ มีอาการสลึมสลือเพราะฤทธิ์เบียร์และยาบ้าจากนั้นได้ลงมือข่มขืนโดยพยายามสอดใส่อวัยวะเพศของตนไปทางประตูหลังและอ้างว่าไม่สำเร็จความใคร่จึงได้นำตัวเด็กไปปล่อยทิ้งไว้บริเวณร้านสะดวกซื้อในซอยศูนย์การค้าแล้วกลับไปนอนพักที่บ้านนะคะจนตำรวจเข้ามาจับกุมในที่สุดค่ะ มูลนิธิคุณพุ่มได้มอบทุนการศึกษาเด็กออทิสติกและเด็กพิการในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีรวม หนึ่งร้อยสอง ทุนเพื่อส่งเสริมสนับสนุนดำเนินการพัฒนาศักยภาพเด็กแบ่งเบาภาระผู้ปกครองค่ะ ที่ห้องประชุมหนึ่งศาลากลางจังหวัดจันทบุรีศูนย์การศึกษาพิเศษจังหวัดจันทบุรีได้จัดให้มีพิธีมอบทุนสนับสนุนการศึกษามูลนิธิคุณพุ่มจำนวนหนึ่งร้อยสองทุนทุนละ ห้าพัน บาทโดยมีนายเกรียงเดชเข็มทองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเป็นผู้แทนพระองค์ในการมอบทุนต่อหน้าพระรูปทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ทั้งนี้สืบเนื่องจากทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีได้ทรงมีพระเมตตาประทานทุนให้เด็กออทิสติกและเด็กพิการซึ่งมีฐานะยากจนและขาดโอกาสจากทั่วประเทศจำนวน หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบเก้า ทุนในส่วนของต่างจังหวัดและมอบทุนมูลนิธิคุณพุ่มได้มอบหมายให้ทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นผู้แทนพระองค์ในการมอบทุนการศึกษาในจังหวัดนั้นๆ ช่วงนี้ประเทศไทยนะคะกำลังเปิดรับเป็นประเทศประชาคมอาเซียนหรือว่า เอ อี ซี นะคะซึ่งทางด้านกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศค่ะได้มีการร่วมกับสภาเกษตรกรจังหวัดจันทบุรีจัดสัมมนาการเจรจาเปิดเสรีการค้าระหว่างประเทศยกระดับความคิดบุคลากรด้านการเกษตรบนพื้นฐานเกษตรที่มั่นคงและยั่งยืนรองรับประชาคมอาเซียนหรือว่า เอ อี ซี ค่ะ ที่ห้องจุลมณีโรงแรม เค พี แกรนด์จังหวัดจันทบุรีค่ะทางด้านกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ร่วมกับสภาเกษตรกรจังหวัดจันทบุรีจัดสัมมนาการเจรจาเปิดเสรีการค้าระหว่างประเทศยกระดับความคิดบุคลากรทางด้านการเกษตรบนพื้นฐานเกษตรกรที่มั่งคั่งและยั่งยืนร่วมกับสมาคมประชาคมอาเซียนนะคะโดยมีนายเกรียงเดชเข็มทองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานเปิดการสัมมนาพร้อมบรรยายพิเศษความพร้อมของจังหวัดจันทบุรีด้านการค้าขายชายแดนรองรับ เอ อี ซี ทั้งนี้อาเซียนนะคะได้เห็นชอบให้จัดทำแผนการจัดตั้งประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือที่เรียกว่า เอ อี ซี ซึ่งมีแผนบูรณาการการดำเนินงานด้านเศรษฐกิจต่างๆที่ต้องดำเนินการตามกรอบระยะเวลาที่กำหนดการเปิดการค้าเสรีเป็นการลดอุปสรรคในการทำธุรกิจการค้าระหว่างกันและทำให้เกิดความโปร่งใสในแง่ของกฎระเบียบและข้อบังคับที่ใช้เป็นเครื่องมือกำกับดูแลเมื่อเข้าใจกฎเกณฑ์กติกาผู้ประกอบการจะสามารถวางแผนการค้าการลงทุนและดำเนินธุรกิจให้สอดคล้องกับโอกาสและเปลี่ยนแปลงในส่วนของส่วนที่จะเกิดขึ้นได้อีกขณะที่ประเทศไทยเป็นผู้ส่งออกสินค้าการเกษตรในระดับต้นของโลกมีส่วนแบ่งการส่งออกประมาณร้อยละ เก้าจุดห้า โดยมีสินค้าการเกษตรส่งออกที่สำคัญได้แก่ข้าวมันสำปะหลังสินค้าประมงและผลิตภัณฑ์เกษตรกรแปรรูปโดยเฉพาะปลาทูน่ากระป๋องและปลาซาดีนซึ่งไทยเป็นผู้ส่งออกอันดับหนึ่งของโลก สำหรับการสัมมนาในครั้งนี้มีประธานสภาเกษตรกรกลุ่มภาคกลางและสมาชิกรวม ยี่สิบหก จังหวัดผู้แทนสมาชิกสหกรณ์สถาบันเกษตรกรสมาคมการค้าชายแดนในพื้นที่ภาคตะวันออกร่วมสัมมนากว่า หกร้อย คนและมีวิทยากรทั้งภาครัฐและเอกชนมาให้ความรู้แง่คิดความเตรียมพร้อมเพื่อการปรับตัวเพื่อรองรับประชาคมอาเซียนยกระดับความคิดบุคลากรด้านการเกษตรบนพื้นฐานเกษตรที่มั่นคงและยั่งยืน มาติดตามข่าวสุดท้ายนะคะทางด้านองค์กรความร่วมมือระหว่างประเทศของเยอรมันค่ะก็ได้ศึกษาดูงานความสำเร็จตามนโยบายตราดเมืองสีเขียวค่ะ นางสาวเบญจวรรณ อานเปลืองผู้ราชการจังหวัดตราดพร้อมด้วยพลตรีหญิงจรัญพิมพ์ธีรลักษณ์ผู้จัดการพื้นที่พิเศษหมู่เกาะช้างและพื้นที่เชื่อมโยงองค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนหรืออพทนะคะได้มีการต้อนรับพร้อมบรรยายสรุปความสำเร็จในการดำเนินนโยบายเมืองตราดสีเขียวการส่งเสริมการท่องเที่ยวที่องค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนเลือกพื้นที่จังหวัดตราดเป็นพื้นที่นำร่องดำเนินการภายใต้ความร่วมมือด้านวิชาการโดยองค์กรความร่วมมือระหว่างประเทศของเยอรมันในโอกาสที่ทางด้านเจ้าหน้าที่นะคะประจำประเทศต่างๆซึ่งประกอบด้วยประเทศฟิลิปปินส์อินโดนีเซียมาเลเซียเนปาลกัมพูชาและสหรัฐอเมริกากว่า สี่สิบ คนได้เดินทางมาศึกษาดูงานเรื่องดังกล่าวในพื้นที่จังหวัดตราด ซึ่งทางด้านผู้ราชการจังหวัดตราดนะคะก็กล่าวว่าการดำเนินการตามนโยบายตราดเมืองสีเขียวทางจังหวัดได้ร่วมมือกับทางด้านอพททุกภาคส่วนโดยเฉพาะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้ประกอบการได้เริ่มดำเนินการจนเป็นผลสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรมได้ดีในระดับหนึ่งโดยการดำเนินการในเรื่องนี้มุ่งเน้นพัฒนาในการส่งเสริมให้จังหวัดเป็นพื้นที่สีเขียวของพืชพันธุ์ไม้บ้านเมืองมีความสะอาดไม่เกิดปัญหาด้านมลพิษทั้งในเรื่องของน้ำเสียขยะอากาศเป็นพิษโดยต้องการจะมีการบริการอย่างจัดการเป็นระบบรวมทั้งการลดการใช้พลังงานเนื่องจากการผลิตพลังงานโดยเฉพาะพลังงานไฟฟ้าเป็นอีกปัจจัยที่ก่อให้เกิดภาวะโลกร้อนจากกระบวนการผลิตกระแสไฟฟ้า ที่เป็นปัญหาสำคัญต่อความเป็นอยู่ของทรัพยากรทางธรรมชาติ ดังนั้นทุกฝ่ายในพื้นที่จึงต้องมีกิจกรรมเอื้อและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเพื่อเป็นการส่งเสริมให้จังหวัดตราดมีความเป็นพื้นที่สีเขียวและน่าอยู่สำหรับประชาชนชาวตราดและผู้ที่เดินทางมาเยี่ยมเยือนค่ะ และนี่คือทั้งหมดของระยองนิวในวันนี้นะคะขอบคุณผู้สนับสนุนรายการค่ะติดตามได้ใหม่ในโอกาสหน้านะคะดิฉันรสกลใจทองพร้อมทีมข่าวขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ